โอ้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
นี่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเรามาดู MV เต็มๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีให้ดูกันอีกรอบนึง แต่ว่าตอนนี้น้องอยากรู้ก่อนคำถามแรกเจ็บไหมคะ
เจ็บครับ
เจ็บเจ็บจริงไหมมันต้องมีบ้างแน่เลยอ่ะ
เพราะว่า เราซ้อมหนักมากเรื่องคิวบูครับแล้วก็การซ้อม
ค่ะ
ได้รับอุบัติเหตุครับ
อื
คือว่ามันจะมีท่าท่าหนึ่งที่ใน
ม
MV นี้ไม่ได้ใส่เป็นท่าที่ยากมากครับคือ
ค่ะ อ๋อ
ชกเข้ามาเฉียดหน้า แต่ว่าเราปัดแล้วบิดแขนเขาแล้วเหวี่ยง stunt นะครับ
ค่ะ
เหวี่ยงรอบตัวเราอย่างเงี้ย
โอ้โห
เหวี่ยงเขาถลาแล้วพอมาถึงตรงนี้เราก็ฟันศอกเข้าจมูกเขา
อื
<laughs> แต่ตอนที่เหวี่ยงรู้สึกหลังมันดังเพราะ
ม โอ้โห
ขอถามนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
ว่าทั้งสองคนเนี้ยอ๋อแต่แวนไม่ได้บูใช่ไหมคุณมิตรเนี่ยมีเขาเรียกอะไรได้มีการเรียนฝึกวิชาป้องกันตัวหรืออะไรนี้มาก่อนไหมคะ
ค่ะ
อ๋อฝึก ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอกสุรพลวัชระปานครับเรียนศิลปะป้องกันตัวกับืเขามาตอน
อ ม ค่ะ
ก็นานแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าพื้นฐานการ ป้องกันตัวจริงๆกับใน แอคชั่นในทีวีมันต่างกันมากครับ ต้องก็เท่ากับต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับว่ามันเป็นวิชาหนังแอคชั่นนะครับมันไม่ใช่ว่าโดนจริงๆ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วก็หน้า acting มันต้องมีอารมณ์ต้องอะไรต้องให้เขา train ให้อะครับ
เห็นไหมคะ
แล้ว
อย่าแกล้งฉันนะคะ
ถือว่าเจ๋งมาก
ว่าฉันเป็นลูกศิษย์คุณมิตรค่ะ
ค่ะ เอ
ฮะ
อ
ผู้ชายเลยไม่กล้ามาจีบฉันค่ะ กลัวฉันแบบว่าหนุมานถวายแหวน
อืม <laughs>
แหวนมากหรือเปล่า
เออ ค่ะ
โอ้ยมีก็ดีสิ
<laughs> แล้วก็ได้รับอุบัติเหตุครับ
ใช่ไหม
ได้รับด้วยในมิวสิกนี้
ไอ้ท่าที่มันยากๆเนี่ยครับรู้สึกว่าเอ็นหลังมันบิดอักเสบรุนแรงแล้วหลังบวมครับแล้วก็เดินไม่ได้ต้องเนี่ยก็พาไป
ค่ะ อืม ดูแล
พี่พาไปหาหมอคือ
รักษา
ค่ะ
เด็กๆที่ดูทางบ้านนะคะบางทีอาจจะดูหนังดู MV อะไรอย่างเงี้ยที่มีคิวบูอยากจะลองไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยคือขอเตือนนะว่าถ้าสมมติว่าตัวเองไม่ได้เริ่มเรียนวิชามาหรือว่าเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นจริงๆอย่าไปหัดทำเหมือนเขานะ
โอ้
ค่ะ
เพราะต้องฝึกฝนกันมา
อืม
หรือว่าใครคิดว่าเอ้ยฉันเป็นแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีการวอร์มร่างกายก่อน
ค่ะ
เนอะใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับถ้าวอร์มไม่ถึงก็
อันตรายเนอะ
ใช่อันตรายครับใช่
<laughs> แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่ม PR ครับตอนนี้เพิ่งปล่อย
อ๋อ อุ๊ยอันนี้แรกเลยนะเนี่ย
MV ลง
แรกๆเลยที่จะได้ดูกัน
<laughs> ในระยะแรกๆใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่ม
ค่ะ
PR กันประมาณอีก2 อาทิตย์ครับ
เจ๋งมาก ต้องเจ๋งแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นเหมือนมีเนื้อเรื่องอ่ะ เป็นเนื้อเรื่องบทละครแล้วก็เหมือนจะสรุปว่ายังไงก็เจ็บอยู่ดี ต่อให้ลุกขึ้นมาสู้แล้วเนี่ยก็แพ้ผู้หญิงก็เจ็บได้อยู่ดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคอนเซปต์แน่ๆเลย
ใช่
ซึ่งชีวิตจริงคนแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
แบบนี้
ใช่ใช่
มากๆทีนี้
เราสู้เพื่อใครสักคนแต่สุดท้ายถ้าเขาไม่เอาเรามันก็ตายซะดีกว่า
ค่ะ ตายซะดีกว่าจะมีเธอไปทำไม
แต่ว่า เขาไปพูดใกล้ๆหมวดแวนหน่อยเขาว่าไงคะ
<laughs>
จะสื่ออะไรให้หมวดแวนหรือเปล่าเอ่ย
หมวดแวนดูนิ่งเตะนิ่งเตะมากนะคะตั้งแต่
คุยกับหมวดแวนบ้าง
เออใช่ตั้งแต่ทำมานี่คือบอกว่าเป็นคนเหมือนเป็นคนตลกมากมีคนส่งมาฮามากนู่นนี่นั่นตลอดอยากรู้ว่าเรื่องเนี่ยสร้างได้เศร้าขนาดนี้นี่คือแบบถามจริงๆว่าแบบชีวิตจริงหมดเลยใช่ไหม
ตัวเนื้อเรื่องผมไม่ได้คิด <laughs> แต่ว่า
ไม่ต้องร้องไห้นะ ค่ะ
เนื้อเพลงใช่
เนื้อเพลง
เนื้อเพลงใช่ไหมครับมันก็ ตอนนั้นก็เขียนจากเรื่องจริงที่เจอครับเพราะว่า
โอ้ ค่ะ
เราไม่เคยมีความรักเลยจนอายุ20 22 21 22อะไรเงี้ย
อือฮึ อ๋อ
เฮ้ยไอ้ข้างบนอ่ะข้างบนมาต่อยกันเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> ทำไมวะคนอกหักแล้วแบบทำไมอ่ะ
เออ
ถูกใจเหรอ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าเขา
ถูกใจเหรอ
ต่อยกันเลยดีกว่ามา
ผู้หมวดเป็นคนฮามากค่ะ
เป็นคนฮาเป็นคนฮานะคะอ่ะมาโชว์
ใครอ่ะ
beatbox กันอีกดีกว่านะคะเขาบอกว่าเนี่ยหลายหลายครั้งสองคนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆเลยแล้วก็กระแสตอบรับดีเรื่องของ beatbox มากๆเลยเมื่อเอาไปแบบผสมผสานแล้วเนี่ยเขาบอกเนี่ยมีเสียงตอบรับเรียกร้องมาบอกว่าขอโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า มาเลยดีกว่า
ไมค์ทั้งคู่นะคะ
ค่ะมาทั้งคู่เลย
เรามีเขาเรียกอะไรเตรียมการโชว์มาแล้วใช่ไหม
ใช่เตรียมไหมคะหรือสด
ก็ด้นกันได้ครับ
อ้าวสดเลยคุณผู้ชมมาดูกันเลยดีกว่าค่ะมา
งั้น Ladies and gentlemen, the first sound, kick drum.
Snare. Electronic.
Man TV, ladies and gentlemen, DBT.
Man TV. Shake out the bass, shake, shake, shake it.
อือหือ
Drop the beat back. Move, move, shake, shake, now drop. What your mama say? Move, move, shake, shake, now drop. What your daddy say? Hit. If you wanna get with me, there's some things you gotta know. But I like my beat fast and my bass down low. Baby bass down, down low. Baby bass down, down low. I like my beat fast and my bass down low. Baby, check it. Check.
I had the time of my life, and I never felt this way before. And I say, this is true. Ooh. You gonna do my thing, man. Hell yeah, hell yeah.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Every day I'm shuffling. Solo, solo. Oh.
Check it.
Let's do it.
โอ้
<laughs>
ยเจ๋งมาก สุดยอดมากเลยค่ะ หลายเสียงที่มันไม่เหมือนเสียงคนเนาะ
อ่ะ
ทีหลังเนี่ย sound eff
ผมไม่เหมือนคนนะครับ
ไม่ใช่เสียงคนไม่ใช่เสียงเหมือนเป็นเสียงดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยทีหลังเสียง sound effect ช่วยฝึกทำแบบนี้ให้น้องบ้างนะคะเออไม่ได้เป็นเสียงแปลกๆใหม่ๆนะเพราะว่านี่เป็นเสียงที่แบบเหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อนอะแล้วมันเป็นดนตรีที่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าบางคนเนี่ยพยายามฝึก
ฮะ
ก็จริงแต่ถ้าเกิดทำในทางที่ผิดอะมันก็จะไม่เพราะขนาดนี้เนอะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้ฝึกจริงจัง
ถ้าฝึกผิดวิธีก็อาจจะเป็นอันตรายกับเสียงก็ได้ครับเพราะมันมีหลายเสียงที่หลายคนคิดไปกันเองเช่นเสียง
ค่ะ ค่ะ
อืมวาย
โอ้ย
เหมือนพระ
ไซไฟชัดๆอืม
เหมือนพระทิเบตสวด
คือบอกว่าเด็กๆที่ดูทางบ้านนะบางทีอ่ะเขาเรียกการทำ
ใช่ใช่ ค่ะ
beatbox เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเส้นเสียงโดยตรง
ค่ะ
ถ้าเกิดทำไม่เป็นไม่ดีอะเส้นเสียงน้องแตกไปเลยเนี่ยน้องจะเสียงแหบไปตลอดชีวิต
โอ
ฮะ
เหมือนดิฉันทุกวันนี้ค่ะที่เสียงแหบทุกวันนี้เพราะว่าไปฝึกเองอ่ะ
้ ฝึกกับน้อง
อยากจะเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นเวทีบ้างอยากสู่วง
ค่ะ
Doubletap เป็น triple tap
เออ
ฝึกเองเส้นเสียงก็เลยแตกคุณหมอว่าเส้นเสียงอักเสบเสียงก็เลยแหบทุกวันนี้
ค่ะ
ฮะ
ฉะนั้นเด็กๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ
อืม
คือถ้าเกิดจะแบบว่าฝึกฝนจริงๆ ก็ไปร่ำเรียนดีกว่าอย่า
ใช่
อืม
ฝึกเองเพราะเดี๋ยวบางทีอาจจะไม่รู้เนอะว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ค่ะ
ฮะหรือว่าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากรู้เรื่องกับเกี่ยวกับการทำ
อืม ค่ะ
beatbox นะครับให้น้องๆเข้าไปที่แฟนเพจของพวกพี่ก็ได้พี่จะมีคลิปวิดีโอการสอนอยู่
ใช่ครับแฟนเพจของเราครับแฟนเพจของพวกเรานะครับ ก็ดูได้นะครับที่เหนื่อยครับ ที่ขึ้นอยู่ตามลิงก์ด้านล่างของหน้าจอตรงนี้นะครับนี่
ค่ะ ไม่ต้องก้มขนาดนั้นมันอยู่ตรงนี้ <laughs> เห็นแล้ว ค่ะ อืม เจ๋งมาก ๆ เลยนะคะ
Doubletap เว้นวรรค beatbox เว้นวรรคแฟนเพจนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เปิดปล่อยมากี่ซิงเกิลแล้วคะ มีเพลงลืมแล้วมีเพลงอะไรอีกบ้าง
มีซิงเกิลมีซิงเกิลไม่ใช่ครับ
ซิงเกิล
มีซิงเกิลอีก
<laughs> ค่ะ
6-7 ตัวที่ทำเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
แต่ว่า
ยังไม่ได้ปล่อยมา
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่งเนื้อแต่งอะไรเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าห้องอัดครับ ตัวลืมที่เห็นอยู่ตัวนี้คือปล่อยมาตัวแรกก่อนครับ
ว้าว ค่ะ โอ้โห
ใช่
แค่นี้ก็เจ๋งมาก ๆ แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เขาจะบอกว่า Man TV เนี่ย เป็นช่องทีวีแมนแมนทีนี้เฟิร์สเลยอยากให้ทุกคนเลยนะคะ ศิลปินทุกคนที่มาจะต้องโชว์ความแมนของตัวเอง แล้วบอกมาเลยว่าอะไรคือสิ่งที่แมนที่สุดตั้งแต่เกิดมาเคยทำ
เพราะว่าอะไรคุณมีความแมนอะไรในตัวอะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ให้พวกเราฟัง
อย่าง ใช่ ใช่อย่างเช่นแบบว่าเคยช่วยคุณป้ายกกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นหนูตายแล้วก็ไปเก็บซากหนูไปฝังศพอะไรอย่างเงี้ย แมนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออมีไหมคะมีไหม อือหือ
เอาตอนช่วงอายุเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดเลย
เพราะตอนโตๆ
เอาตั้งแต่ในชีวิต
ค่ะ
เพราะตอนโตๆมา
ของคุณมิตรเลย
<laughs> จำไม่ค่อยได้
จริงเหรอเอาเด็กๆก็ได้ค่ะ
ตอนนั้นอยู่อเมริกาครับ
ค่ะ
แล้วเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อทรอย
อือหือ
เป็นคนขาวอะไรนี้ว่าโรงเรียนที่อเมริกาตาม high school เนี่ยถ้าเกิดดูในหนังเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่า พวกเด็กคนขาวตัวเล็กๆจะมักจะถูกแกล้ง
อืมใช่
โดยพวก
เออถูกบูลลี่เลยใช่ไหมคะ
จริง
ถูกแกล้งโดยพวกไอ้พวกทีมฟุตบอลทีมอะไรที่ตัวใหญ่ๆที่มันอะไรเงี้ยแล้วนี่พอเราเป็นคนไทยเข้าไป
ๆค่ะ
ฝรั่งจะกลัวมวยไทย
อือหือ
เขาจะกลัวมวยไทยเขาไม่รู้แหละว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่เขาจะกลัว
ค่ะ
ทีนี้เราก็กระหยิ่มยิ้มย่องเฮ้ยเราก็เคยเรียนมวยมาเราไม่กลัวหรอกฝรั่งอะ <laughs>
นี่
แล้วตอนนั้นมั่นใจไหมคะตอนนั้นตัวเล็กมาก
แล้วนี้ เฮ้ย
ได้ข่าวว่าตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็กมากตอนนั้นอายุ 10 16ก็
แต่ใจใหญ่
พอไอ้ทรอยโดนแกล้งโดยการฝรั่งเขาจะมีวัฒนธรรมอย่างนึงคือดึงกางเกงไอ้กางเกงในขึ้นมาแล้วหิ้วแล้วขาลอยอ่ะ
ใจร้าย อุ้ย
แล้วมัน <laughs>
ที่เคยเห็นตามหนังฝรั่งใช่
โอ
ใช่ใช่
ไหมคะ ที่เขา
้ค่ะ
แล้วหิ้วแล้วขาลอย
ชอบดึงแบบว่าเข้าวินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นิสัย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็ไปถึงปุ๊บมันเป็นเพื่อนสนิทเราถ้าเราไม่ช่วยนี่คือไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยเข้าไปขวางครับ
อืม
ไปขวางการกระทำอันเลวร้ายของพวกอธรรม
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็เลยโดนดึงมั่ง
อุ้ย <laughs> โดนดึงมากทำไงดี
โดนดึงมั่งแล้วทีนี้มันเป็นโรงเรียนคริสเตียนแล้วก็โรงเรียนนี้ชื่อเฟส
ค่ะ
โรงเรียนสักโรงเรียนหนึ่งอะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นลูกคนรวยทั้งนั้นเลย แล้วพออะไรนะพูดช้าๆใช่ป่ะพูดเร็วอีกแล้วใช่ป่ะเฮ้ยโทษนี่พูดเร็วเรื่อยเลยอะ
อืม ค่ะไม่เป็นไรน้องเร็วกว่าน้องเร็วกว่า
เดี๋ยวตีเลย
ทีนี้ก็เลยแบบพอปล่อยเขาปล่อยมือจากเราปุ๊บเราปุ้งเข้าดั้งเลย
อืมดังตัวเอง
ดั้งเขาสิครับ
อ๋อดังเขาโอเคโอเคโอเค
เอามุกนี้ซื้อให้ 10 กะโหลก
ค่ะค่ะ
แกล้งตายหนีปัญหา
โอเค
แกล้งตายหนีปัญหาเลย
ปุ้งเข้าดั้งเขาคนหนึ่งเลือดออกทันทีทันใดเลยครับเพราะฝรั่งเขาจมูกโด่ง
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้พอ
หลังจากต่อยแล้วอะไรเกิดขึ้น
หลังต่อแล้ว เราก็โดนเขายำทีนส์
โอ้
อ้าวนึกว่าหลังจากต่อยแล้วเป็นหุ
ย
ก็เข้าห้องฝ่ายปกครองครับ
ยทุกคนกลัว
อุ้ยแมนอะ
เข้าห้องฝ่ายปกครองครับ
ค่ะ
ไอ้นั่นก็เลือดเอากระดาษอุดเข้า
ค่ะ
ทีนี้ทุกคนก็เข้าก็ลุมผมเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษเรายังเถียงไวสู้เขาไม่ได้
อืม
แต่ทรอยออกมาบอกว่าprincipal ครับไม่จริงครับนี่เขาแกล้งผมอย่างนี้อย่างนี้ อะไรเงี้ยแล้วทีนี้ วันหนึ่งผมไม่สบายครับผมเป็นเขาเรียกว่า เป็นหอบหืดครับ
ค่ะ
โรคประจำตัว แล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งเป็นหมวกคาวบอยมีหนวดหนามนี้ครับพาผมไปโรงพยาบาลออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
อืม
แล้วขากลับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะหอบเนื่องจากอะไรคะใครแกล้งคะ
ค่ะ
ก็ไอ้โรคประจำตัวไง
ไม่แล้วทำไมถึงเป็นได้คะอยู่ถึงเป็นใครแกล้งคะบอกมา
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตอน
ใครแกล้งน้อง
แล้วทีนี้ฝรั่งเราก็ถามลุงคนนั้นว่าแบบทำไมถึงช่วยผมคุณเป็นใครอะไรเงี้ยบอกผมเป็นพ่อของทรอย
ค่ะ อื
แล้วก็คุณน่ะ
ม
ตั้งแต่ลูกผมมีเพื่อนมาคุณน่ะเบรฟที่สุดเลย
นี่อ่ะตบมือแมนให้หน่อย
อะไรเนี่ย
หน่อยค่ะ
เย้ หล่อเลยเจ๋ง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 นี่ไปด้วยนะคะ หล่อมากหล่อมากอ่ะแล้วหมวดบีมคะขออีกคนนึงนะขออีกคนนึงผู้หมวดพี่หมวด
ผู้หมวดผู้หมวด ไปคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ตอนนั้นจะต้องไปโชว์ครับ
อือหือ
แล้วก็ระหว่างที่ขึ้นโชว์อีกประมาณ15นาทีจะขึ้นโชว์เนี่ยปรากฏว่ามีเสียงร้องของป้าคนหนึ่ง
อือหือ
บอกว่าช่วยด้วยลุงเขาเป็นโรคหัวใจ
อืม
แล้วลุงเขาก็ช็อกอยู่ตรงชิงช้า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรถติดมาก ผมก็เลย
ไปขโมยกระเป๋าตังค์เขา
ไม่ใช่ครับผมก็เลยตั้งสติแล้วก็ ถ้ารอรถจากโรงพยาบาลเข้ามาเนี่ยคงไม่ทันเวลาแน่นอน
ค่ะ
ก็เลยไปถอยรถตัวเองมาแล้ววันนั้นก็ไปเจอแฟนคลับวันแรกชื่อน้องเฟรมกับน้องฟิล์มนะครับขอบคุณมากที่อุดรนะครับน้องก็เรียกเจอกันวันแรกยังไม่ทันสนิทอะไรกันเลยก็
ค่ะ อือฮึ
ลากน้องเขาขึ้นมาด้วยแล้วก็เอาผู้ชายคนนั้นเนี่ย ขึ้นรถผมมา
อือฮึ
รีบพาไปส่งที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วก็ เขาก็อ้วกใส่รถผมอะครับ
โน
<laughs> แต่ว่า จังหวะนั้น ถ้าห่วงแต่เรื่อง รถสะอาดไม่สะอาด กับชีวิตคนแล้ว ต่อให้รถเบาะมันจะพังถ้ามันรักษาชีวิตคนได้สักคนหนึ่งมันก็คุ้มอยู่ดี
อือฮึ โอ้
ตบมือ
เดลี่นี้ขอ yes man
Yes man Yes man ค่ะ
เออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะเปิดซิงใช่
เออ ไม่ก็จะบอกว่าบางคนนะน้องเฟิร์สบางคนบอกว่ารักรถมาก
ค่ะ อืม
ไม่ได้นะเธอก่อนขึ้นรถต้องเคาะเท้าก่อนใครวะ
ใครกันแน่เนี่ยแรงตรงนี้แหละนะคะเจ๋งเจ๋งมากๆเลยค่ะจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนไปก่อนจะหมดเวลาของเราเนี่ยอยากให้ฝากผลงานก่อนนะคะแล้วก็จะติดตามยังไงตอนนี้ทุกคนกำลังรออยู่เนี่ยโอ้โหเขาบอก MV สวยทั้งนั้นเลยนะคะฝากเลยฝากเลยฝากเนื้อฝากตัวก็ได้ฝากได้หมด
ฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้ชมแล้วกันค่ะถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะคะในการ
ค่ะ
PR
อ๋อ
อืม
พวกเรานะครับ เป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับทำเพลงกันเองไม่มีค่ายนะครับก็ซิงเกิลแรกนี้ก็คือเพลงลืมนะครับอยากจะฝากให้ทุกคนช่วยๆกันติดตามด้วยนะครับที่
ค่ะ